เรียกว่าแฟนบอลงงเป็นไก่ตาแตก หลังจากที่มีข่าวการประกาศการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยกับทีมชาติซูรินาม แฟนบอลตั้งคำถามมากมายครับ ซูรินามคือประเทศอะไร ทำไมช้างศึกถึงเลือกที่จะอุ่นเครื่องกับซูรินาม ทั้งๆที่อันดับฟีฟ่าห่างกับไทยอยู่หลายสิบ ช้างศึกจะได้อะไรกับการอุ่นเครื่องครั้งนี้ วันนี้ Changsuek Update จะมาคุยกัน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าประเทศซูรินามเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในอเมริกาใต้อีกด้วย ประชากรก็ต้องเรียกว่าตามขนาดพื้นที่ของประเทศ มีจำนวนน้อยมาก ห้าแสน กว่าคนเท่านั้นเอง แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นเหตุผลหนึ่งในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ ขอกลับมาดูที่แผนที่ภูมิศาสตร์กันก่อน ซูรินาม หรือประเทศซูรินามเองมีพรมแดนติดกับประเทศบราซิล เจ้าพ่อฟุตบอลโลกขาประจำฟุตบอลโลกนะครับ ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือผู้เล่นส่วนใหญ่ของซูรินามจะมีเชื้อสายดัชหรือเชื้อสายเนเธอร์แลนด์ ซึ่งยุคหลังๆมีผู้เล่นที่แจ้งเกิดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นักเตะส่วนใหญ่ของซูรินามจะค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรป โดยเฉพาะในลีกฮอลแลนด์ จะเห็นได้หลากหลายสโมสรทั้งอาแจ็กซ์ สปาร์ตา โรสเตอร์ดัม โกรเนงเกน และยังมีนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปอีกหลากหลายประเทศ ทั้งสวีเดน อิตาลี รวมถึงลีกเยอรมัน หรือแม้กระทั่งลีกในประเทศฝรั่งเศสเองก็ตาม ประกอบกับเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ในอดีตประเทศเนเธอร์แลนด์เองมีการตั้งอาณานิคมในแถบนั้น จึงทำให้ซูรินามมีลูกครึ่งดัชอยู่มากมาย แต่ด้วยประเทศซูรินามเองไม่สนับสนุนผู้ที่ถือสองสัญชาติให้มีส่วนร่วมในการคัดตัวทีมชาติ ทำให้มีนักเตะลูกครึ่งหลายคนนะครับที่เกิดในซูรินาม หรือชาวซูรินามที่เกิดในเนเธอร์แลนด์ เลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เช่น เจอรัลด์ ฟานเนนเบิร์ก แฟรงค์ ไรการ์ด เอ็ดการ์ ดาวิด คาเรน ซีดอฟ แพทริก ไคลเวิร์ต จิมมี่ ฟอย ฮัสเซอร์แบง มิเชล ฟอร์ม หรือแม้กระทั่งเวอร์จิล ฟานไดค์ ทีนี้มาดูนักเตะที่น่าจับตามองของซูรินามนะครับ คนแรกเลยคือเกลฟิโล บาริโน กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปี คนนี้ค้าแข้งให้กับเบียต้าเยรูซาเล็มในลีกอิสราเอล ลงเล่นทีมชาติ สิบสอง นัด ซัดไป สิบสาม ประตู อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับ หรือนักเตะอย่าง เชราโด เบเกอร์ กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ของเบอร์ลินในลีกเยอรมัน สำหรับคนนี้เคยผ่านการติดทีมชาติเยาวชนฮอลแลนด์ตั้งแต่รุ่นอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือนักเตะอย่างไรอันดง ปราการหลังกัปตันทีมชาติของสโมสรคาซิมบาซาบนลีกสูงสุดของตุรกี เอ่อ คนนี้ก่อนหน้านี้เคยค้าแข้งกับกาลาตาสลาย ทีมชั้นนำจากแดนไก่งวง รวมไปถึงเรอัลเบติสในศึกลาลิก้าลีกสเปน อีกคนที่ต้องพูดถึงก็เป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างมิเชลเตเวเด ที่เคยผ่านการเล่นให้กับเฟเยนูร์ด ฮิเรนวีนในลีกฮอลแลนด์รวมถึงโบราสปอร์ที่ตุรกีมาแล้วนะครับ มาดูเรื่องของกุนซือกันบ้างนะครับ กุนซือของซูรินามคือสแตนลีย์เมนโซ กุนซือวัย ห้าสิบแปด ปีชาวดัช คนนี้ก็มีผลงานกวาดความสำเร็จมากมาย สมัยที่เป็นผู้รักษาประตูให้กับอาแจก ทั้งแชมป์ยูฟ่าครับ วินเนอร์ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แชมป์ยูฟ่าครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นอกจากนี้ยังเคยเป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และยังมีชื่อในทีมชุดฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟุตบอลยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ต้องบอกว่าเมนโซเองเคยผ่านการคุมทีมมามากมายหลายทีมนะครับ ดังนั้นย้อนกลับมาคำถามนะครับ ช้างศึกทีมชาติไทยจะได้อะไรจากการอุ่นเครื่องครั้งนี้ แน่นอนว่าได้รับประสบการณ์ที่สดใหม่แน่ๆจากการอุ่นเครื่อง เพราะโดยพื้นฐานแล้วไม่ว่าจะเป็นสรีระร่างกายของชาวอเมริกาใต้ หรือว่าเทคนิคเฉพาะตัว เทคนิคการเล่นที่อาจจะแตกต่างจากโซนบ้านเราไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นถึงอันดับฟีฟ่าจะห่างกันหลายสิบ แต่เชื่อว่าคุณภาพไม่ห่างกันแน่นอน ต้องติดตามชมนะครับ การอุ่นเครื่องกับซูรินามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเรามีอุ่นเครื่องกับทีมชาติเนปาลในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมด้วย และนี่ก็คือ Changsuek Update ในวันนี้ มีข่าวอะไร อัปเดตอะไร เราจะมาพูดคุยกันใหม่ในครั้งหน้า ใครคิดเห็นยังไง หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่อยากจะแชร์ อยากจะพูดคุยกัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับ
เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด